สวัสดีครับทุกคนขอวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเควินกล้วยหนึบ
อืม อืม
นี่เลยนะครับ
แล้วก็อยู่กับช่องชักซีนัทบูอีกเช่นเคยนะครับ
สั่งแล้ว โอเคมา
แข่งกันรีวิวอ่ะ เปิดเลย
มาเลย
เปิด ไม่ลีลา
โอ้ย
ไม่รีรอกันแล้วนะคะผม
โปะ ทุกคนครับรอแป๊บนึงผมแกะไม่ได้เดี๋ยวผมให้แม่ผมแกะก่อนมันมีครับแกะให้หน่อย
ตัวข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแท่งกล้วยเลยกล้วยหนึบๆกินเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง
เนี่ย เฮ้ย พี่กายอย่าเพิ่งกิน
อืม
อุ้ย
อร่อย
ได้แล้วขอลองชิมบ้างดีกว่า
ช็อกโกแลตเป็นไงครับ
ยังไม่ได้สองชิมเลย
อืม
มีความเปรี้ยวขึ้นนำนิดๆหน่อยๆนะครับ
ให้คะแนนแพ็กเกจเท่าไหร่คะ
แล้วก็มี
ให้ 100 พันเลยครับ
ความหวาน
100 เต็ม 100เลยเหรอคะ
อร่อยมาก
100 พัน
พี่เควินถูกใจมากเลย
อร่อยมากนะครับ
อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม
ของพี่เควินขอสูตรหน่อยนะคะเดี๋ยวทำบ้าง
ครับ
กล้วยบ้านเราเต็มเลย
สั่งได้ที่ Shopee เนาะ ก็สามารถสั่งได้ตาม Shopee นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับ
ผู้ชมผมมีอะไรจะบอกอ่ะ คือทุกคน
เควินกล้วย
เควินกล้วย
อยาก
หนึบ
หนึบเอาไว้ กินตอนเล่นเกม ตอนดูหนัง หรือว่าตอนว่างๆก็ได้นะไม่มีอะไรกิน
พี่กายหยุดก่อนนะจะถามช่องผู้ชม พี่กายผู้ชมครับ คือช่องช็อกชินะปูของผมเนี่ยอยากกดไลค์น้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวช่องช็อกชินะปูของผมเนี่ยมันเสียนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ทำคลิปอีกเลยทุกคนต้องกดไลค์เยอะๆนะครับพูดต่อได้เลยพี่กาย
มา ไปกินกันต่อ
เป็นไงคะความหนึบ
ตัวแพ็กเกจก็มาแบบนี้
ไม่ติดฟันด้วยเนาะลูกๆมันอร่อยเวอร์วังมากเลยเกินต้านจริงๆเควินกล้วยหนึบนะคะฝากหน่อยนะคะบ๊ายบาย
ไม่ติดฟันนะครับ อร่อย
บ๊ายบาย